ประเทศลาวเฮาเป็นประเทศหนึ่งที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกและนักท่องเที่ยวไทยมีความสนใจอยากเข้ามาเที่ยวอยู่บ้านเฮาเปอย่ญญาหลวงหลายเนื่องจากว่าค่าเงินกีบเฮาอ่อนคาหรือว่าค่าเงินเฟอร์คิดให้เงินไทยและเงินดอลลาร์มีค่าสูงหลายอยู่ในประเทศลาวเฮา แข่งขมวนก็เป็นแข่งหนึ่งที่นอนอยู่ในภาคกลางของประเทศลาวเฮาซึ่งมีนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่ให้ความสนใจต่อกับแหล่งท่องเที่ยวที่คนพบในหลายแห่งอยู่ในแข่งขมวนแข่งขมวนมี10ตัวเมืองและเมืองเอกของแข่งขมวนแมนเมืองทาแขซึ่งมีประชากรทั้งหมด4ี่แสนาิพันกว่าคน และมีแหล่งท่องเที่ยวหลายแหล่งที่น่าสนใจและมีสื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกก็คืออยู่เมืองบัวลาพาสื่อธรรมรอดเซบยงไฟซึ่งเป็นธรรมที่ค้นพบและมีความน่าสนใจและนอกจากนั้นก็ยังมีธรรมกวงลอและธรรมต่างๆที่มีการาถืออนุรักษณ์และมีความโด่งดังอยู่ในตัวเมืองฉังนั้นเมืองตะแคกหรือว่าแขงขมวนจึงได้มีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหลายด้านและก็มีนักลงทุนเข้ามาเฮ็ด ธุรกิจท่องเที่ยวหลายแห่งอยู่ในแข่งขมวน จะมีกิจกรรมหลายอย่างให้แกนักท่องเที่ยวผู้ที่สนใจแบบแอดเวนเจอร์หรือว่าแบบธรรมดาเนาะซึ่งจะมีหลายอย่างให้บริการแบบปีนผาหรือลงเหงือหรือสวิงหรือตั้งเต้นหรือว่าแบบหลายอย่างเนาะที่มีกิจกรรมกัเลือกได้เนาะอยู่ในการท่อทงเที่ยวอยู่ในแข่งขมวน ฉะนั้นถ้าได้มาแข่งขมวนอย่าลืมมาแอดเวนเจอร์กับการท่องเที่ยวยุคแข่งขมวนซึ่งมีอยู่หลายเมืองเนาะที่ได้เปิดการบริการให้แก่ผู้สนใจหลายหูปแบบ <c oughs> ในตัวเมืองท่าแขกก็ได้มีการประดับประดาตกแต่งเอ่องเพื่อฮับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวในแข่งขมวนซึ่งก็ได้มีการประดับประดาด้วยไฟตามเส้นทางในยามค่ำคืนก็เห็นความสว่างสวย น,นั่นก็เป็นใบหน้าไม่รือว่าการพัฒนาแบบโตเนื่อของแข็งขงมมลโดยเฉพาะเมนตัวเมืองเอกก็คือเมืองตะเค